มันเรื่องจริงไม่ได้โม้ตอบได้เลย
ถ้าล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 าได้จ้าเอเลยนะ
ไม่ลองวะ
ลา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  อุ้ยไอพีตก
ขออนุญาตปั่นนะ
เสียงเตรียม
เฮ้ยเฮ้ยขวานจริงด้วยแม็ก
อยู่ไหนอะ
มาข้างซ้ายเราซ้ายเราเออใครใครผู้ชายอะหลบก่อนหลบก่อนผู้ชายเออได้ที่มัดเหมือนเหมือนพี่หอยจีหอยอะอ้อมบ้านไปแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย
พี่เองจิวอะพี่เอง
ท็อปเหรอ
ครับ
ไม่ใช่จิวพี่
อ้อมอ้อมอ้อมบ้านอยู่อ้อมบ้านใหญ่อยู่
อ๋อโอเคงั้นเราไปปั่นกันดีกว่าครับ
ไปเลย
อันนี้พี่แม็กป่ะวะ
กูไปแล้ว
บ้านเล็กครับอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากู
พี่อย่าล่างมาบ้านเล็ก
เล่นอยู่บ้านเล็กบ้านเล็ก
มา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 
ล้มล้มได้ล้มได้ล้มได้ อยู่บ้านเล็กอ่ะผมไปปั่นที่อื่นเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันทำไมมันมันอะไรอะกดอะไรไม่ได้เลยใครทำพี่อะไรเนี่ย มันมีแต่ spacebar มากปึ้ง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 อะ
มันไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
perk ใครอะ perk ต่อ
ไม่บนบ้าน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 
อยู่กูอยู่กู
น่าจะเป็น เออกูเห็นแล้ว
โอ้โหได้แล้วได้
อุ้ยเยี่ยมอะไรวะเนี่ยเอ้าล็อกเลย โอ้ยเครื่องเจนล็อกเลยเยี่ยมพลาดทีเดียวเอง
ไม่อย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยลิงไปที่เครื่องที่เสร็จอะ
เออลิง เฮ้ยมันเห็นกูนะมันเห็นกูนะเฮ้ยกูเจอโทเทมไฟละ
ไล่
แมนดึง
เดี๋ยว
แมนดึงเหรอ
เออเดี๋ยวไปดึงให้ แม็กต่ออยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
โอ้
นี่นี่อยู่กูอยู่เอ้ยอยู่แมนอยู่แมนอยู่แมน
เฮ้ยแอบไปใครใครพี่พี่ใหม่ไทยแอบอุ้ย
กูมาแล้วเพื่อนแม็ก
ให้ไวเลยเอ้ยต่อ ต่อกลับไปต่อกลับไป
ไม่ไปไปเดี๋ยวกูบอกให้เดี๋ยวกูบอกให้ไปเลยไปเลย ไม่อย่าไปทางนั้นแม็กมันอยู่หน้ามึง
เฮ้ยตรงเฮ้ยต่ออ้อมขวาไปแล้วต่อขวาไปแล้ววิ่งขวาแล้วระวังต่อวิ่งขวาแล้ว โอ้ว้า
โอ้ยเชี่ยขวานแดงไอ้แม็ก
ไม่ไม่มันช่วยมันช่วยแล้ว ปอดกำบังเว้ย มาเปิดมา ช่วยแล้วตีแล้วมันจะล้มเลยถ้าช่วยอ่ะ
อยู่กับพี่ท็อปเหรอ ไล่ไล่ไล่พี่ท็อปอยู่ปะ
เฮ้ยใครโดนแขวนอะไปช่วยไหม
พี่โดนแขวนอยู่พี่โดนแขวนอยู่มันวนมันวนเว้ยมันเฝ้าเว้ยมันเฝ้า
เฝ้าเหรอ
คนมาเทรดคนนึงอะ
อยู่ซ้ายหรือขวา
เฮ้ยมีกล่องพยาบาล
อยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายพี่
ไอพี่
ขวานเออซ้ายน้องซ้ายน้องอยู่ซ้ายน้อง
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผมเล่นกับผม
ปันอยู่
เล่นกับเหยื่อ
โอ้ย
เอาท็อป
โอ้ยเคลี้ยงใหญ่เลย
ปั่นได้
ต้องเล่นเครื่องอื่นเว้ยตาตาตาโซนเครื่องนี้อยู่
ตรงนี้
อยู่ผมอยู่บ้านเล็กนะฮะอย่าเอามานะ
กูห้าสิบ
เกือบระเบิด
โอ้ยเฮ้ย
โดนลากเหรอพี่
ใช่
ห้า
แป๊บ
กลางแมปอยู่กลางแมปไปบ้านเล็กกลางไปบ้านเล็ก
แหม หมูวิ่งมาหากูด้วยเฮียเราห้องวีอยู่นี่ด้วยน้อง
อยู่บ้านใหญ่มาฮิวหน่อยดิอยู่บ้านใหญ่หน่อย
พี่ฮัทไปไหน โอเคพี่เดี๋ยวผมไป
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ ใครวิ่งอยู่บ้านใหญ่กูเห็น
ผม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 
กูต้า
ไอต่อมาไอต่ออยู่ห้องวีไอ้เฮีย เปิดทำไมอะไรวะไอต่อไอต่อ รีบปั่นเลยเพื่อนต่ออยู่ห้องวีข้างล่าง
จะช่วยยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาช่วยยี่เสือกเปิดนี่ค่ะเอ้ย ขอบคุณครับ thank you หลาย Door is open
เอาละผมว่า
ไป
อ๋อตรงนี้ล้มแล้วเหรอ
แมนยูแมนอยู่บ้านเล็ก
มันไปเอ้ยไม่ไปประตูขวานะไปประตูขวานะ
โอเคเพื่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เปิดก่อนก็ได้นะพี่เปิดตัวก่อนอ่ะอ่ะ
ไปวิ่ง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 ก่อนเลยวิ่งก่อนเลย
ไป
เปิดประตู
โอเค
เปิดอยู่เหมือนกัน ประตูกูครึ่งละ
ประตูกูเก้าเก้า บ้านเล็ก
ต้าประตูซ้ายเอ้ยประตูขวานะต้าประตูขวานะ
เอาไงดีพวกเรา
ประตูบ้านเล็กประตูบ้านเล็ก
เชื่อผมด้วย
บ้านเล็กจะเปิด
เชื่อผมด้วย
มาเร็ว
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยช่วยกันบล็อกช่วยกันบล็อกต้า
ต้าอยู่ไหนอะ
อยู่ข้อกหมูอะพี่
โอเคจ้ะรีบมาเร็วน้อง โอ้ยโอ้ยใครทำอะไรเมื่อกี้อุ้ย
เฮ้ยใครใครใคร
ไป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 ช่วยต้าช่วยต้าช่วยต้า
เฮ้ยโรงงาน
body block คนละที body block คนละทีได้
ไหนต้าข้อขุนตรงไหน
ข้อมูลไหนวะ
คอกหมูอยู่ตรงไหนวะ
เห็นบ้านใหญ่ไหมต้า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอยู่ซ้ายเว้ยอยู่ซ้ายเว้ย
โอเคเจอแล้วเห็น
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ต้าต้าพี่มาแล้วต้า
แล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเฮียดังกรุบ
หายละ
นานนะผมนานสุดละ
เอากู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  ไม่โดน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 
กลับกลับมาก็ได้
เฮ้ย
โคไปโคไปน้อง
เฮ้ย
พี่แมนพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะให้ยังไงมันวิ่งตรงมาหากูเนี่ย
มันอุ้ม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 
ได้ปะ ตาตาได้ปะตา เนียนไหม
ไปได้เลยพี่
เอาไงดีทุกคนครึ่ง
อยู่อ๋อผมเห็นประตูแล้ว
กูยี่ตายห้าแล้ว
ไอ้ท็อปจุกปะ
แต่ต้องช่วยกันวักอะ
ต้อง body block คนละทีไป
ให้กูไปบล็อก
ไอ้แม็กแม็กมึง
มึงจุกไหมเดี๋ยวรอช่วย
ด้วยไหมเนี่ย
แม็กมึงมึงฮิวแมนก่อนแล้วมึงฮิวแมนก่อนได้ปะ
งั้นอยู่ไหนประตูปะ
อยู่นี่ประตูประตูเลยอยู่ตรงประตูเปิดอะ
ตาตาเดี๋ยวพี่บล็อกให้หนึ่งทีนะ
เฮ้ยลาลาลามานี่ลาลาลามานี่
มามา มา
ตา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 ต้องวิ่งนะเดี๋ยวพี่บล็อกให้หนึ่งที
เชื่อพี่
ให้ออกเลยไหม
ออกเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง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 รอหน้าประตูไป
อ้าววิ่งไปหามัน
เฮ้ยกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไปไป
เอ้ย body block เลยหมอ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 ใครหมอใครหมอ body block เลยกูช่วยกูช่วยเพื่อนมา
กูมีวิ่งไวมาก
เอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>